สวัสดีค่ะครูรุ่งค่ะครูรุ่งง่ายๆสบายๆสไตล์ครูรุ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ ประกอบดอกกุหลาบกันเนาะจะเห็นว่าดอกกุหลาบที่ครูทำไว้เห็นไหมคะคราวที่แล้วที่ครูทำไว้ครูทำไว้เยอะเลยหลายสีหลายดอกนะคะ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เราเลยนะคะนี่เห็นไหมดอกกุหลาบครู สีอันนี้มีดอกเดียวนะครูเหลือริบบิ้นอยู่ดอกเดียวครูก็ทำได้แค่ดอกเดียวทีนี้อ้าวหายไปไหนดอกกุหลาบใหญ่ครูก็มีนะคะเห็นไหม ดอกกุหลาบใหญ่ครู ที่ทำไว้คราวที่แล้วนะแต่วันนี้เราจะมาประกอบนะครูจะไม่พูดพร่ำทำเพลงครูจะเริ่มเริ่มประกอบเลยนะคะคือการประกอบของเราอะค่ะการติดก้านติดดอกนะคะติดเอ่อกลีบนะคะเราจะใช้ปืนกาวนะคะปืนกาว นะคะเพื่อที่จะหยดลงไปอ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะครูจะเริ่มกันเลยเราใช้ แท่งลวดนะคะโดยที่แท่งลวดแล้วก็พันกับพันกับผ้านะคะผ้าสีเขียวๆหรือว่าสีอะไรก็ตามที่เราต้องการนะคะก็คือจับดอกดอกขึ้นมาเลือกมาดอกหนึ่งนะคะเลือกมาดอกหนึ่งแล้วจะเห็นรูข้างหลังนะคะรูด้านหลังอ่าโอเคเราจะใช้ อ่ากาวปืนกาวนะคะทาลงไปแล้วเราก็จะเสียบลงไป นะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเสียบอันนี้นะคะเราก็จะต้องมีกลีบเลี้ยงเห็นไหมคะเห็นกลีบเลี้ยงไหมคะ ดอกกุหลาบนะอันนี้ที่ครูทำเสร็จแล้วนะครูให้ดูกลีบเลี้ยงนะคะคืออันนี้แบบนี้นะคะแบบนี้แบบนี้ครูจะหันให้ดูยังไงอ่ะโอเคแบบนี้นะคะ นี่นะเห็นไหมคะกลีบเลี้ยง เราก็ตัดริบบิ้นสี นะคะสีเขียวนะคะที่จะทำให้เป็นกลีบเลี้ยงนะคะเห็นไหมสวยไหม กุหลาบครูอ่ะโอเคครูทำไว้สีชมพูด้วย สีชมพูนะคะสวยไหม สีม่วง สีม่วงสีโปรดของครูเองครูชอบสีม่วง โอเคอ่ะเราตัดกลีบนะคะให้สั้นประมาณนี้นะคะประมาณสองข้อมือเนาะ สองข้อมือนะคะ เราก็พับพับครึ่งพับครึ่งแค่แค่ตัดปลายมันนะคะตัดปลายให้เขา ให้เขาอ่ามีแหลมๆให้มันดูแบบ เป็นทรงใบไม้นะคะเป็นทรงกลีบใบไม้นะคะตัดแหลมๆแล้วก็เอาอ่ากรรไกรขูดนิดนึงให้เขาดูแบบว่างองอโค้งๆนะคะให้งองอโค้งๆเพื่อที่จะให้ดูเป็นเขาก็จะได้กอดดอกกุหลาบ แล้วก็ตัดตรงกลางนิดนึงเจาะรูนะคะเพื่อที่จะให้เหล็กเหล็กตัวเนี้ย ผ่านทะลุเข้าไปเพื่อที่จะ ไปติดไปไปเสียบตรงกลางนะคะ ตัดยังไงก็ได้ค่ะให้มันเป็นรู ไม่ได้อะไรมากสองสองคู่นะคะหนึ่งอันนี้หนึ่งคู่นะกูได้คู่หนึ่งแล้วกูตัดอีกคู่หนึ่งนะคะใกล้เคียงกันคือความยาว ก็จะประมาณอย่างนี้ อ่าโอเคเสร็จแล้วครูก็ตัดปลาย อาจจะสั้นจะยาวแล้วแต่นะคะเพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยดอกกุหลาบเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้แบบยาวสั้นเท่ากันทุกกลีบเพราะว่าธรรมชาติก็คือธรรมชาติครูคิดว่าของครูอันนี้จะสั้นไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรลอง ดูนะคะทำให้เขางอนๆนะคะ ทำให้เขางอนๆงองอเขาเรียกงอนหรือเรียกงอนก็แล้วแต่ whatever up to you นะ ถ้า you เรียกอันไหนแล้วมันโอเคอยู่เข้าใจมากกว่าเอานั้นจะงอนหรือจะงอนก็เถอะ นะคะแล้วก็จะจัดตัด make a hole นะคะ ตรงนี้ นะคะ เพื่อที่จะให้อ่า ลวดเขาทะลุเข้าไป อ่าตอนนี้ครูได้แล้วสองสองคู่นะคะครูได้แล้วสองคู่อ่ะโอเค ทีนี้ครูจะเสียบดอกละ เราจะใช้เอากวาดออกมาก่อนลูกถอยนิดนึง ไม่ใช้ครูใช้สีม่วงนะครูจะใช้สีนี้ นะคะ จะเห็นรูนะคะ เห็นรูไหมรูเห็นเนาะ แล้วก็ครูจะเสียบอันนี้เข้าไป เลย แล้วก็เพื่อที่จะทาหยดปืนกาว อ่ะ โอเคครูหยดปืนกาวลงไป มองเห็นเนาะ มองเห็นนะคะ หยดลงไปข้างในนั้นเลย นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ลวด เสียบเข้าไป ตรงกาวที่เราหยดไว้นะคะ เสียบกดไว้ กดไว้ เห็นไหมอ่า โอเค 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 ตรงนี้จะเห็นกว่า นะคะ กดเข้าไป แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นหรือมันอะไร ก็สามารถที่จะหยด ซ้ำเข้าไปอีกได้ นะคะ อ่า โอเค พอหยดลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวกลีบบา ใบที่เราต้องการ เสียบลงไป นะคะ เสียบลงไปเลย แล้วก็ดันลงไปให้เขากดลงไปชิด อ่า ณ ขณะที่เขาร้อนๆนะคะ เราสามารถที่จะปรับได้เนาะ เราสามารถที่จะปรับได้ จะปรับให้เขาไปด้านไหน แต่ถ้าว่าเขาเย็นแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ อ่า เราปรับ มองเห็นนะ มองเห็นครูนะ โอ้ โอ้ หล่น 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 อ่ะ เสร็จแล้ว อีตัวคู่ที่สองก็ใส่เข้าไปได้เลย นะคะ ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะ อาจจะทา อาจจะหยดกาวนิดนึง นะคะ อาจจะหยดกาวนิดนึงเพื่อที่จะให้เขาติด อ่า มันยังไม่แห้ง อ่า โอเค หยดลงไปแล้วก็ติด อ่า กลีบเลี้ยง คู่ที่สองลงไป นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องจับ จับให้เขาอยู่นิ่งนิดนึง เพราะเนื่องจากว่า เขายัง ยังร้อนอยู่ เขาอาจจะโยกไปโยกมาได้นะคะ เราก็จับให้เขาอยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะได้ทรงตามเราต้องการนะคะ โอเค แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะได้เป็นทรงของเขา เราก็จะค่อย จัดกลีบเลี้ยงอีกทีนึง ซึ่งลวดตัวนี้นะคะ สามารถที่จะดัดที่จะเบนให้มันอ่อนได้นะคะ เพราะเขาเป็นลวดเขาไม่ใช่ไม้ นะคะ อ่ะ โอเค พอหลังจากนี้เสร็จนะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ เขาน่าจะแน่นพอประมาณนึง ก็คือยัง ยัง ยังไม่ได้ แห้งมาก แต่ว่าครูก็ให้ดูก่อน เห็นไหมคะ ดูกลีบ เห็นใบกลีบไหม กลีบเลี้ยงไหมคะ คือแล้วแต่เราอะนะคะ ว่าเราจะทำให้แบบยาวหรือว่าจะสั้น อย่างของครูอันนี้ อันนี้ก็จะกลีบเลี้ยงก็จะดูยาวนิดหนึ่ง นะคะดูยาวนิดหนึ่ง แล้วแต่เลยแล้วแต่ เราต้องการแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะดู ยาวขึ้นมานิดหนึ่ง ส่วนอันนี้ที่ครูทำเมื่อกี้จะเป็นดอกออกจากตุมๆหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เลยกลีบเลี้ยงก็เล็กๆหน่อย อ่ะโอเค นี่เสร็จแล้วนะคะ พอเขาแห้งเสร็จ เราก็สามารถที่จะดัดให้เขา ได้ตามรูปเขาเลย อย่างอันนี้ อันนี้นะคะ ดอกนี้สีแดงนะ ครูติด กลีบเลี้ยงไปแล้ว แล้วครูก็ติดใบสีเขียวไปอันหนึ่ง นะคะ นี่คือเสร็จแล้วการประกอบนะ ก็คือการพับ การพับคราวที่แล้วครูทำให้ดูไปแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้เอามาประกอบได้ดอกมาแล้ว ได้กลีบเลี้ยง ได้ก้าน แล้วก็ติดใบ แล้วก็นี่คือได้แล้วดอกกุหลาบ เวลาเราจะจัดนะคะ เราก็จับมาจัดช่อเอา คือความยาวแล้วแต่ว่าเราจะเอายาวสั้นเราก็ตัดลวดเอา จะใช้ ดอกยาวเราก็ใช้ก้านยาว ถ้าดอกสั้นเราก็ใช้ใช้ก้านสั้น แล้วก็สามารถที่จัดเป็นช่อเอา นะคะ นี่คือวิธีประการประกอบดอกเนาะ คราวที่แล้วครูพาทำดอกคนนี้พาทำประกอบดอก นะ แล้วก็เราสามารถที่จะจัดช่อได้เองตามที่เราต้องการเลย แค่นี้ดอกกุหลาบนะคะ เราสามารถที่จะดัดให้เขางอ ให้เขาเป็นทรงเป็นรูปได้เลย ตามที่เราต้องการเห็นว่ามันสามารถ งอได้ อ่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ การจัดดอกกุหลาบที่ที่ทำดอกเสร็จแล้วมาจัดเป็นกลีบนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะ คราวหน้าครูค่อยจะมาพาจัดเป็นช่อ ดูกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะ โอเคสำหรับวันนี้ครูน่าจะไปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการประกอบดอกกุหลาบค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ